รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เพราะรักไม่ดี รักนี้ชื่นใจ รักแล้วสบาย อายทำไมกับความรัก ถึงฉันจะแปลก และเธอจะแปลงแต่รักนั้นมันแรง มาเรามารักกันให้ระเบิดเถิดเทิงระเบิดเถิดเทิงจะไม่ตะเลิดเปิดเปิงไปที่รักใครใคร ระเบิดเถิดเทิงความรักเรายิ่งใหญ่ ดังกว่าใครใคร ระเบิดเถิดเทิง
สวัสดียามหน้าฝนโปรยปลาย วันนี้ขอเสนอตอนหมอเถื่อน
เดือนที่แล้วขาดทุน 4,200 โหทำไมอ่ะ1 2 2 4 8 9 2 10 22 15 35 40 42 48กี่โมงกี่ยามเนี่ยมันยังไม่ตื่นเงี้ยแปะเนี่ยฮะ ไอ้แปะ แปะ มาจัดร้านแล้ว
เจ๊หม่ำ หัวไม่ค่อยสบาย
ตายซะเลยสิ เป็นนิดเป็นหน่อยสำออย
เขาไม่ได้สำรอยจริงนะ เวลานั่งตากแอร์หนาว เวลาตากแดดก็ร้อน เวลาตากฝนนะตัวเปียกเลย เจ๊หม่ำ
แหมเดี๋ยวนี้เก่งนะมีมุกมาเสนอ
เจ๊หม่ำขอตังค์ไปซื้อยากินหน่อยสิ
ไปซื้อยาทำไมล่ะนู่นไปทิฟฟี่อัปครัวอยู่ในบ้านไปกินซะ
แกอย่างนี้ทุกที
ไป ไปไปไปอย่าบ่นอย่าบ่นไปเลยไปพักไปผ่อนข้างในนู่นไป
ตัวพี่เป็นหนุ่มนามนใครใครหลายคน พักอยู่ในซอยสารพีรู้ไหม แถววงเวียนใหญ่ สวัสดีเจ๊มาม
22 40 32
แหมทะเลาะกับผัวที่ท่านั่งบ่นอยู่คนเดียวเชียว
ไหนมาประสิทธิ์ ไม่ได้บนหรอกเนี่ยไอ้แปะเนี่ยดิ
ทำไมเหรอ
เป็นไข้นิดหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อยก็จะไปหาหมอกลัวตายหรือไงเนี่ยฮะ
เจ๊หม่ำนี่ใจเย็นๆพอดีเลยล่ะข่าวดีข่าวดีเจ๊หม่ำเอ้ย ซอยเราอะมีแพทย์สัญจรมาตรวจโรครักษาฟรีไม่ต้องเสียตังค์ได้ยินไหม
แล้วหมอจะมาเมื่อไหร่เนี่ยมาในซอยเราเนี่ยฮะดีเหมือนกันเลยเนี่ยแต่ไอ้แปะกำลังไปป่วยอยากจะได้ให้หมอตรวจจะได้ไม่ส่งเสียตรงเสียตังค์
เจ๊หม่ำเนี่ยว่าจะบอกให้เจ๊หม่ำบอกต่อๆคนในซอยด้วยวันนี้หมอเข้ามาแล้ว
เฮ้ยแปะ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 
ปล่อยเขาพักผ่อนก่อนสิ
เออมานั่งรอหมอทีเดียวเลย
เนี่ยเจ๊หม่ำเนี่ย
เรียกทำไมอีกอะ
มานั่งนั่งเดี๋ยววันนี้มีหมอมานั่งเลยจะได้มา
มัวจะกำลังจะหลับจะนอนอยู่
นอนตรงนี้เลย
ยายชามานี่
อะไร
วานอะไรหน่อยยายชา
วันอะไร
ไปในซอยกับฉันได้ไหม
ไปทำไม
ประกาศให้คนทั่วไปรู้ว่าวันนี้หมอมารักษาฟรี
แหม ฉันอยากจะให้หมอมารักษาฉันเหลือเกิน
เรื่องอะไรโรคอะไร
โรคหาผัวไม่ได้
โอ้ยจริงๆเลย เอาพี่เท่ง
เออ
ตื่น
เออ
ทำอะไรเนี่ย
มานอนรอมึงอะเลย
จะตัดผมเหรอ
กัดผมให้ยาวได้ไหม
ตัดไม่ได้หรอกพี่
ทำไมนะพี่ยาวไม่ให้ตังค์มึงเหรอ ตัดให้ถูกใจเลยนะ
ได้นอนเนี่ย ถอดเสื้อสิ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ตัดให้ถูกใจ
เนี่ย ผมเนี่ย
เลือด
ไอ้น้องมึงเนี่ย
พี่เท่งครับ
กูบอกว่าตัดผมให้ถูกใจ แต่มึงตัดถูกหัว ฮะมึงคิดหรือเปล่า มึงคิดหรือเปล่าไอ้หนุ่มฮะ กลัวกูไหม ฮะ กลัวกูไหม กลัวกูเปล่า ฮะมึงรู้นะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
เข้าร้านไปเลย เข้าไปเลย เข้าไป ไงกูเห็นหน้าอีกนะ อย่านะเว้ยลมไม่ดีเว้ย
อ้าวคุณหมอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอสวัสดีครับคุณหมอเอามาพอดีเลย
ผมหมอธงชัย แต่ทางราชการเรียกนายแพทย์ธงชัย ให้มารักษา
นี่
มารักษา
มาวันนี้คุณหมอธงชัยมาตรวจโรคฟรีใช่ไหมคะ
ใช่ตอนนี้หน่วยงานของเรามีโครงการรักษาสุขภาพให้ประชาชนฟรี นะ
พอดีเลยคุณ
ท่าทางจะไม่สบายใช่ไหม
พอดีเลยเนี่ย
นี่เขาเป็นสามีคุณเหรอเนี่ย
เป็นแต่งงานกันมาเกือบ 40-50 ปีแล้วค่ะ
อ๋อ
ก็พอดีไม่สบาย
อาการเป็นยังไงบ้างอาการ
เอ๊ะหมอธรรมดาไอ้ที่ตรวจมันอยู่เขาตรวจข้างหน้าไม่ใช่เหรอหมอ
ถ้าทางเขาจะมีเสลดต้องตรวจหลังดูก่อน
อ๋อ
ตาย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 
จะไม่ตาย หัวยังอยู่
สามีของเจ๊หม่ำเป็นโรคลำไส้อักเสบ ปวดหัวตัวร้อนถ้าปล่อยทิ้งไว้นี่ตายได้เลย
นี่ คุณหมอตัวร้อนเฉยๆเป็นตับอักเสบเป็นไส้อักเสบได้ไง
อาจจะลามถึงตับก็ได้นะเจ๊หม่ำไม่ใช่เรื่องเล่นๆ
รักษาได้ไหมครับคุณหมอ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเอายาไปกินเอายาไปกินนะเอายาไปกินเอายาไปกิน
เอายาไปกินเอายาอะไร
นี่เอายาไปกิน
เดี๋ยว นี่หมอเอาไปขายเลยเอาไปกินเนี่ย
โรคนี้มันเป็นโรคติดต่อไม่ใช่ตะโกนนี่กินคนเดียวเจ๊หม่ำก็ต้องกินด้วย
เอ้า
อ้าว
ฉันจะไปกินทำไมฉันไม่ได้เป็นอะไร
กินข้าวด้วยกันหรือเปล่าล่ะ
ก็กินด้วยกันที่ผัวเมียไปกินข้าวกับหมูหมาที่ไหนล่ะ
ใช้ของร่วมกันใช้ของร่วมกันนี่เชื้อมันติดต่อกันได้ จงเชื่อหมอ
เชื่อแล้ว
ไม่ช้าก็หาย
จริงเหรอ
ถ้ากินยาตามที่หมอสั่ง
กินยังไงหมอสรรพคุณ
จำให้ดีๆนะอันนี้ ก่อนกินข้าว
ก่อนกินข้าว
แปรงฟันซะก่อน
โอ้แปรงข้าวแปรงฟันดีๆสุขภาพฟันจะได้ดี
แล้วกินชนิดนี้เข้าไป5 เม็ด
5 เม็ด
นี่
อะไร
ก่อนกินข้าวเหมือนกัน
กี่เม็ด
อมใส่ปากไว้อมใส่ปากไว้5 เม็ด
5 เม็ดเป็น10
ให้ตัวยามันละลายเต็มปาก แต่อย่ากลืน
ถ้าซื้อแล้วเป็นอะไร
มีสิทธิ์ตายได้
โอ้
ในระหว่างที่ยามันละลายเต็มปาก กินอันนี้ตามไปอีก 2 เม็ด
โอ้ยตามไปอีก2 เม็ดนี่มันยาอะไรเนี่ย
อย่าให้โดนลิ้น
อย่าให้โดนลิ้นด้วย ใส่เป็นยา
และนี่กำสุดท้าย กินหลังบ้าน เท่านั้นแหละแปะหายเลย
โอ้
เอาละทั้งหมดค่ารักษาค่ายา 5,000 บาท
โอ้ย ทำไมมันแพงจังอะยาแค่นี้ไม่ใช่ยาใจคนจนของไม้พี่ลมพรสักหน่อยหนึ่ง ไป
เอานี่ฉันจะบอกให้ไม่เอาก็ไม่เป็นไรฮะแต่เจ๊มัมกับโกจะต้องตายลำไส้จะเน่ากินหายใจจะเหม็นไปทั่วแล้วประชาชนชาวบ้านแถวนี้ก็จะไม่มีใครเข้ามาใกล้แกสองคน
ฉันเอาแล้วกัน
อ่า
5,000 5,000อ่ะเท่าไหร่
500
เท่าไหร่
500
อ่ะติ๊บ
ถ้าผมขอตัวไปตัวที่อื่นก่อนนะ
เข้าบ้านเลย
เข้าบ้านดีกว่า
กินออกเลย
สวัสดีครับผมหมอธงชัยนายแพทย์ธงชัยเป็นหมอสัญจรมารักษาครับคุณครับ นี่เขาไม่ตอบเธอไปเอาประหลอดมาเลย <laughs> จะขอวัดไข้สักหน่อย <laughs> จงอมจงอม <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับคุณลุงคุณลุง เชิญทางนี้หน่อยครับคุณลุงครับเชิญทางนี้หน่อยครับ ผมหมอธงชัย
ฮะ
หมอธงชัย
ก็แล้ว
รักษาสามทางร่างทรงหมอดูแล้วก็แผนปัจจุบัน
โอ้โห แล้วยังไงครับก็ช่วยดูเป็นหมอตรวจสุขภาพด้วย
ใช่ครับ
ช่วยดูผมหน่อยว่าผมเป็นอะไรบ้างหรือเปล่า
เดี๋ยวรอเดี๋ยวนะรอเดี๋ยวนะ
ครับ
เพลินดูคนไข้ไว้อยู่นะ
ครับครับครับ
ก็เอาประหลอดใส่ปากเขาไว้
ครับครับ
ต้องเช็คดูหน่อยหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวได้เช็คประหลอดแป๊บหนึ่ง
ครับครับครับ
ไป คุณลุงช่วยดูหน่อยนี่เฮ้ย เห็นไหม
อะไรอ่ะฉันดูไม่เป็นหรอก
นี่อุณหภูมิต่ำมากเลยอุณหภูมิติดลบไอ้นี่มันตายแล้วนี่ไอ้นี่ตายแล้ว
โทรศัพท์เราไม่ขีด
โอ้โทรศัพท์ครับฮัลโหลฮัลโหล เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเหรอครับฮัลโหล มารับเลยมีคนเสียชีวิตครับ มาเลยครับมาเลยครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ บ้าป่ะบ้าป่ะ
ไอ้เชย
เอาครับเอาครับไอ้นี่เป็นคนไข้อะ
ไอ้เชย
คนเรานี่นะ
ไอ้เฉยมันเป็นอะไรอ่ะ ไอ้เฉยมันเป็นอะไรหมอเห็นมันยังแข็งแรงอยู่
คุณเฉยเขาเป็นเพื่อนกับลุงเหรอ
ครับ
โอ้คุณลุงเอ้ยเดี๋ยวนี้นะ
อะไรเป็นไงล่ะจุ มันยังแข็งแรงยังหนุ่มยังแน่นนะ
โรคภัยไข้เจ็บมันไม่ได้เข้าใครออกใครเลยอย่าว่าแต่พระแค่นี้เลยเอามาทั้งวัดก็คุ้มครองลุงไม่ได้ถ้าลุงไม่รู้จักดูแลสุขภาพ
อ้าว เอ๋ยกันช่วยตรวจฉันหน่อยเพราะว่าไอ้เฉยมันยังหนุ่มอยู่มันยังตายได้แล้วฉันอายุมากแล้วช่วยตรวจหน่อยเป็นอะไรเหรอ
อะไร นี่ร้านยาดองนี่ร้านลุงเหรอเนี่ย
ดู อ้าวใช่ทำไมอ่ะ
โอ้โห ร้านลุงเหรอเนี่ย ลุงเป็นโรคไตอักเสบ ไม่ช้าไม่นานก็จะกลายเป็นตับแข็งลุงกินเยอะหรือเปล่า
ก็ไม่เยอะนี่ก็3 มื้อบางวันก็2 มื้อ
กินเข้าไปได้ยังไงตั้ง3 มื้อ
เอ้า
กินเข้าไปได้ยังไง
เอ้า
เขาไม่กินเยอะขนาดนั้นหรอกพวกนี้เวลาจะกินเขากินตามเทศกาลอย่างเช่นสงกรานต์ปีใหม่ตรุษจีน
โอ้โห
กินเข้าไปได้ยังไงตั้ง3 มื้อ
นี่โอ้ยแย่นะเนี่ยไม่ได้โอ้โหนานๆ
ไม่ใช่แย่อย่างเดียวแล้วลุงจะตายเอาเลยจะบอกให้
แล้วฉันจะทำยังไงล่ะ
ก็ต้องอดสิเฮ้ยเอางี้
ตาย
กินยาเข้าไปก่อนแล้วกัน มันจะได้ช่วยบรรเทาหน่อยนึงอ่ะพยาบาล นี่ลุง
เฮ้อ
นะเม็ดเดียว
เอาเลยเอา
ยานี่มันแรงมาก
<laughs>
1,000 1,000จ่ายมา
จริงนะคุณหมอที่คุณหมอพูดน่ะ
ไตนี่เสื่อมหายเลย
ไอ้ฉันเงินไม่ค่อยมีซะด้วยเพราะอยู่กับวัด
1,000นะกับชีวิตจะเอาอะไรอ่ะ
หมอ
นี่เงินไม่มีเลยเนี่ย
ของหลวงพ่อ
เอานะ เอาละไปพยาบาลตามคุณหมอมา นี่คุณหมออยู่นี่แล้วคุณหมออยู่นี่แล้ว อย่าลืมนะครับ3 โมงเช้าหน้าเข้าโบสถ์ขออนุญาตพี่น้องยกพ้องกัน
ไม่ได้บวช
แล้วโหทำไมอยู่ใกล้หมอไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องอาการเจ็บป่วยจะไม่มีนะจ๊ะ
เท่งต่อยเขา
ตายแล้ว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 
ยังอยู่ครับ
เดี๋ยวคุณหันมาหน่อยดิ คุณนี่ระยะสุดท้ายเลยนะ
เจอเลย
ระยะสุดท้ายเลยนะจะบอกให้
ไม่ครับ
คุณรู้ตัวหรือเปล่าคุณเป็นโรคอะไรเนี่ย
โรคอะไรหมอ
เวลาคุณอยู่กับฝุ่นคุณจะแพ้ใช่ไหม
แพ้ไม่ชนะเลย
อากาศร้อนๆคุณจะรู้สึกว่าหงุดหงิดใช่ไหม
หงุดหงิดนะ
เจอไฟแดงขับรถหยุดทันทีเลยใช่ไหม
หยุดครับไฟเขียวแล้วไป
ใช่เลยลูคีเมีย คุณเป็นโรคลูคีเมีย ระยะสุดท้ายคนที่เป็นโรคนี้นะระยะสุดท้ายเนี่ยผมจะล่วงหัวล้านหมดทุกคนแหละ
หมออันนี้หนงโกนตั้งแต่ปีที่แล้ว
โอ้โหนี่
หมอขาว
ถ้าจะให้หายนะต้องมาฉีดยา
เข็มใหญ่ไหม
เข็มละ 10,000
ฮะ กลับบ้าน หนูไม่มีตังค์อะหมอ
เอางี้ละกัน คุณหมอมีธนาคารจะทำเรื่องกู้นะมีอะไรค้ำประกันก็มากู้ไปก่อนนะ
500เท่าไหร่อ่ะ
70%
ปล่อยให้หนงตายดีกว่ามั้งหมอมาช่วยหนงหน่อยหมอครับ
เอางี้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 เอางั้นกินยาเม็ดไปก่อนแล้วกันนะเม็ดไปก่อนแล้วกันเอาอันนี้500พอมีไหม500 อันนี้แบบบรรเทานะ
500 มีอยู่100เดียวเนี่ย
100เดียวก็เอา
หมดเนื้อหมดตัวเลย ต่อไปเอาเงินที่ไหนมาซื้อยากิน หมอครับ มีเบอร์โทรไหม
วันนี้ เยอะทีเดียวละ
ความฮายังไม่หมดเพียงแค่นี้ ติดตามชมกันต่อช่วงหน้านะครับ